ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนนะน้องคนนะผม เหมือนเดิมนะผมไล่อัดคลิปวิดีโอแบ่งปันพระเครื่องนะผม พี่นะนะคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผม ชอบไหนก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม วันนี้ก็มีมาแบ่งปันนิดหน่อยนะครับหลากหลายสายนะครับ พี่ๆนะนะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับโอเคครับผมมาเริ่มที่แรกเลยนะผม นี่ครับ นี่ครับเป็นเหรียญ นี่ครับเป็นเหรียญลงยานะครับผมนี่ครับกระไหลทองนะครับหลวงพ่อไสววัดปีดารามนะครับผม นี่ครับอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับผม นี่ครับเป็นเหรียญกระไหลทองนะครับผมนี่ครับปีสามแปดนะครับผม นี่ครับทันหลวงพ่อนะครับผม นี่ครับ หลวงพ่อไสวนี่ท่านก็เก่งนะครับผมนี่ครับสายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผม นี่ครับ นะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผมนี่ครับปีสามแปดนะครับ นี่ครับ เหรียญสวยๆนะผมเนี่ยครับ นี่ครับเป็นเหรียญกระไหลทองลงยาสวยๆนะผมเนี่ยครับ เนี่ยครับหลวงพ่อไสวนะครับเนี่ย หลังก็เป็นยันนะผมเนี่ยครับที่ระลึกสร้างกุฏิสงฆ์นะผม เนี่ยครับวัดปีดารามนะผม อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะผม เนี่ยปีสามแปดนะผม เนี่ยครับกระไหลเดิมๆนะผม เนี่ยพี่นานะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม เนี่ยครับเหรียญนี้ก็แบ่งปันที่สองร้อยบาทพร้อมส่งนะผม เนี่ยพี่นานะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยสายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผม เนี่ยหลวงพ่อไสวนี่ท่านก็เก่งนะครับเป็นศิษย์เอกของหลวงพ่อพูน วัดใหม่ ปิ่นเกลียวนะผมเนี่ยครับ เนี่ย คนยุคเก่าก็จะรู้จักกันดีนะผมเนี่ยครับ เนี่ยเหรียญนี้ก็แบ่งปันที่สองร้อยบาทพร้อมส่งนะผม ครับพี่นานะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับ คร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับเหรียญหลวงปู่ศรีทัศน์นะผม นี่ครับวัดพระธาตุท่าอุเทนนะผมเนี่ย อำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมนะผม เนี่ยหลวงปู่ศรีทัศน์นี่ก็เป็น พระอภิญญาแห่งลุ่มน้ำโขงนะผม เนี่ยครับ ด้านหลังก็เป็นพระธาตุท่าอุเทนนะผมเนี่ยอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครปฐมนะผม เนี่ยเหรียญก็ถือว่ายังสวยนะผม เนี่ยครับ เนี่ยหลวงปู่ศรีทัศน์นะผม ครับพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับ พระธาตุอุเทนนะผม เหรียญนี้ก็แบ่งปันเท่ากันนะผมสองร้อยบาทพร้อมส่งครับ พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับเหรียญหลวงปู่บุญนะผมเนี่ย วัดพระนอนนะผมเนี่ย จังหวัด สุพรรณบุรีนะผมเนี่ย เป็นเหรียญเสมานะผมเนี่ยพระอาจารย์บุญนะผม เนี่ยพี่นานาคนนี้ใจสายใครก็ไลน์คลิปรูปมาสอบถามได้นะผม เนี่ย พระอาจารย์บุญนะผม เนี่ยวัดพระนอนจังหวัดสุพรรณบุรีนะผม ครับพี่นานาคนไหนใจสายใครก็ไลน์คลิปรูปมาสอบถามได้นะผม เนี่ยหลังก็เป็นยันอย่างนี้นะผม ครับเหรียญนี้ก็แบ่งปันที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทพร้อมส่งนะผมพี่นานาคนไหนใจสายใครก็ไลน์คลิปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับเป็น เหรียญหล่อรูปใบโพนะผมเนี่ย หลวงพ่อจ้อยนะครับวัดเขาสุวรรณประดิษฐ์นะผม เนี่ยสุวรรณประดิษฐ์นะครับอำเภอ ดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะผม เนี่ยออกปีสามหกนะผมเนี่ย หลวงพ่อจ้อยนี่ท่านก็เก่งนะผมเนี่ย สายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผมเนี่ยสังขาร หลวงพ่อนี่ไม่เน่าเปื่อยนะครับเนี่ยให้ลูกศิษย์ลูกหาได้กราบไหว้อยู่ที่วัดนะผม เนี่ยหลวงพ่อจ้อยนะผม เนี่ยเป็นหล่อใบโพนะผม เนี่ยหลังก็เป็นเนี่ย เป็น เจดีย์อย่างนี้นะผม เนี่ยวัดสุวรรณประดิษฐ์นะผมเนี่ยอำเภอดอนสัก จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะผมเนี่ย เนี่ยพี่นานาคนนี้ใจสายใครก็ไลน์คลิปรูปมาสอบถามได้นะผม เนี่ยปีสองห้าสองหกนะผม เนี่ย หลวงพ่อท่านก็เก่งนะครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะผมเนี่ยครับ พี่นานาคนนี้ใจสายใครก็ไลน์คลิปรูปมาสอบถามได้นะผม เดี๋ยวนี้ก็แบ่งปันที่สองร้อยบาทพร้อมส่งนะผม เนี่ยพี่นานาคนนี้ใจสายใครก็ไลน์คลิปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับพระรูปหล่อหลวงปู่เนมนะผม นี่ครับวัดหลังบางนะครับจังหวัดนนทบุรีนะผม นี่ครับอำเภอบางใหญ่นะผมนี่ครับ นี่เป็นรูปหล่อนะผมนี่ครับรูปเหมือนนะผม นี่ครับ หลวงพ่อเนมนะผมเนี่ยครับ ต่อโค้ดตรงสังกตินะผม เนี่ย ด้านหลังก็เป็นชื่อนะผมเนี่ยวัด หลังบางนะครับจังหวัดนนทบุรีนะผม เนี่ยจะอุดกิ่งใหญ่ๆใต้ฐานนะผมเนี่ยครับ พี่นานาคนนี้ใจสายใครก็ไลน์คลิปรูปมาสอบถามได้นะผม ตรงนี้ก็แบ่งปัน ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทพร้อมส่งนะผมพี่นานาคนไหนใจสายใครก็ไลน์คลิปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับด้านหลังก็เหมือนเดิมนะผมพี่ๆนะนะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์คลิปรูปมาสอบถามได้นะผมแบ่งปันทุกองค์นะครับเข้ามาต่อรองสอบถามได้นะผมเช่าหลายองค์ก็ลดให้ได้นะผม ครับโอเคครับผมก็ฝากพี่ๆนะนะคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมชอบองค์ไหนก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผมโอเคครับขอบคุณครับผม